สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ 2568 ค่ะ ลาภลอยงวดนี้นะคะ เด่นหน้าปก 3 ตัว มี 152 ค่ะ 5 ตัวตรงนี้ มี 15280 ค่ะ ลาภลอย ดูเล่มสีชมพูเขาก่อน สีชมพูเด่นรางวัลที่ 1 หลัก 10 ให้ 1 กับ 5 นะคะ มี 14 54 14 ค่ะ 17 13 12 57 ตัววงกลมนะคะ ข้อมูลล่าง ให้ 97 67 96 อีกแล้ว 66 ใครอยากแคปได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เก็บไว้ก่อน ดูงวดที่แล้วหน้าปก หลุดบนไปติดล่างเฉยเลย 1 มาติดล่างนะคะ งวดที่แล้วนะ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ให้ล่าง ไปขึ้นบน 96 เฉย ให้บน 13 มี 1 มาที่บนด้วยนะ ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างวนอยู่นี่แหละ ศิลาเลขงวดนี้ค่ะ ศิลาเลข มี 1353 7257 นะคะ ตัวเน้นนะ 3 ตัว 417 457 ค่ะ ข้อมูลรางวัลเลขท้าย 5949 5696 อีกแล้วค่ะ ศิลาเลขงวดที่แล้ว ให้ 16 บน ให้ 16 บนออกล่าง ล่างก็ให้ 9 หลัก หลัก 10 อยู่นะ ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้ว ต่อไปเลขดารา20ชุด บน20ชุดนะคะ ชุดพิเศษ งวดนี้ค่ะล่าง20ชุด ลาภลอยตัวหนังสือค่อนข้างที่จะหนาอยู่ หนังสือเล่มหนาอยู่นะ ใช้เวลานานเลย กว่าจะจบบนงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ทั้งบนทั้งล่างล่างให้16ออก61นะคะ ต้องกลับตัวนะ20ชุดเนี่ย เยอะ เอามาให้ลาบงวดนี้ค่ะ5828ค่ะมาให้ลาบ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะอาม่าให้ลาบนะ หน้านอนมาค่ะ0งวดนี้ เด่น2070 3ตัว427 477งวดที่แล้วเขาให้16ออก61ล่างนะคะ ให้ล่างออกบน ให้บนออกล่างเนาะไม่ ให้บนออกล่าง งวดที่แล้ว จับวางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลหลักสิบ มี7121 72 73 22 23ชุดเด่นนะคะ ตัวที่เขาวงกลมตัวเน้น แล้วก็ชุดเดียว672งวดที่แล้วไม่เข้าด้วยจ้า เริ่มหาวแล้ว ปากจะฉีกทั้งรูหูอีกแล้วคนตาทิพย์งวดนี้ค่ะ0191นะคะมี07 02 97 92ตัวเด่น ตัวเด่นงวดนี้ ข้อมูลรางวัลเลขท้าย6545คนตาทิพย์ คนตาทิพย์งวดที่แล้วเข้าตรงๆนะคะ96นะ เข้าตัวรองนะจ๊ะให้9หลัก10ล่างพวกเขาได้จ้า อาจารย์ฟ้าสั่งข้อมูล รางวัลเลขท้าย งวดนี้ อาจารย์ฟ้าสั่งหลัก10หลักหน่วย น่าจะบนนะคะมี3ตัวบนด้วยชุด2ตัวและ3ตัว โชคเงินแสน จามแล้ว ขออภัยค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์ฟ้าสั่งนะคะ โชคเงินแสน ก็ให้467ไม่เข้านะคะ เริ่มจามแล้ว แพ้แอร์แน่เลย ลาภลอยฟันธงค่ะ65 65 64 67อีก364 367มีอาการฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่ ดูข้อมูลงวดที่แล้วค่ะไม่เข้านะคะ ลาภลอยไม่เข้าทั้งเล่มเลยงวดที่แล้วแต่จะไปเข้าท้ายเล่ม เดี๋ยวแอดเจเนะบอก โยนเหรียญก่อนค่ะหน้านี้ มี73 53 77 57นะคะตัวเน้นนะ ข้อมูลรางวัลเลขท้ายโยนเหรียญ4050ค่ะ ตัวที่เขาติ๊กให้กับตัวที่เขาเน้นให้นะคะ เราก็ไม่ต้องเอาอะไรเยอะกับเขา สปีดแอร์เร่งขึ้นก็เย็น หลุดนะคะไม่เข้านะคะงวดที่แล้วโยนเหรียญ บนล่างไม่เข้านะคะ งวดนี้ค่ะ ดัชนีชี้โชครายวัน ผ่านข้อมูลหลักสิบหลักร้อยงวดนี้ให้ดูข้างบนก่อน3ตัวร้อยมี4 7 5 10 2 6 8หน่วย7 2 3ค่ะ แล้วก็ชุด2ตัว3ตัวงวดนี้ค่ะ จับให้พร้อม งวดที่แล้วหลุด110หน่วยไม่เคยเข้านะคะหน้านี้ ตามที่ดูมานะไม่เคยเข้าเลยขนาด3ตัวไม่เข้า พระบอกงวดนี้ค่ะ ตัวเน้น บน45เลขหลักสิบ ที่มีเครื่องหมายถูกคือเลขหลักสิบ4554ชุดเด่น47 42 4554ค่ะล่างให้54 52เม็ดเดียว งวดที่แล้วพระบอกบน ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนของแท้เลยนะคะ ประมาณนี้นั่นเนี่ยงวดที่แล้ว ให้16บนออก61ล่างล่างให้69ออก96บน สลับกัน ลาภลอยฟันธงงวดนี้ให้65เม็ดเดียว65 64ล่างให้29 29 25ลาภลอยฟันธง งวดที่แล้วจ้า ให้ล่างเข้านะให้16ออก61ล่างนะ หน้านี้อย่ามองข้าม09ข้อมูลหลักสิบล่าง4969นะคะ ไหนเนาะหาดูของเก่าเทียบให้ก่อนนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย สลับไปสลับมาเนี่ย อ๋อเจอแล้ว งวดที่แล้วไม่เข้าด้วยจ้า รอนิดนึงนะคะต่อไปข้อมูลเลขดับงวดนี้ค่ะ ใครอยากแคปไปดูได้นะคะข้อมูลเลขดับ ดับหลักร้อยงวดนี้271ค่ะหลัก10 439หลักหน่วย908ข้อมูลเลขดับแคปได้แคปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ดูงวดที่แล้วกัน งวดที่แล้วให้ดับ69ออก96นะ ดับหลุดนะคะหลักร้อยนะ ประมาณนี้นะ ใช่ว่าจะไม่หลุดเห็นแต่3ตัวก็ได้ เพราะว่าดับเยอะเนาะ ฝันดีงวดนี้ให้3 4 3 4 1 4ล่างให้76ฝันทองให้76 96งวดที่แล้วไม่เข้าเด้อ ให้98ล่าง ยาใจคนจนค่ะ46เม็ดเดียว46ล่างให้18 16ยาใจคนจน ยากมลคนยาก งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หน้านี้นะไม่เข้านะ งวดที่แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูช็อตเด็ด ช็อตเด็ดลาภลอย ครึ่งเล่มก่อน56 52 57 54 53จ้าทิ้งทวนท้ายเล่ม23 22 27มั่นใจมาก งวดที่แล้วไม่เข้าเลย อ้าวเลขแสนเฮงมาเลยค่ะ แสนเฮง5373กับ4757แล้วก็จะมีข้อมูลหลักสิบ ข้อมูลหลักสิบมี42 45 46 56 55 52ตรงนี้ค่ะ แอดจะจับประกบให้ตรงนี้นะ2ตัวต้องมา1ตัว2ตัวต้องมา1ตัว10หน่วยนะคะ10หน่วยนะคะชนกันนะ7กับ1นะคะ ประกบกันดิ มันก็จะได้7 1 7 1 1 7แล้วก็7 7 1 1เอ๊ะหวยออกอะไรหวยจะเบิ้ลเหรอ จะเบิ้ลไหมงวดหน้า4ชุดนะคะตรงนี้ งวดนี้ ก็มันเจ็ดแค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะให้เขาดูก่อนเขาจะไม่เชื่อเรา2ตัวมา1ตัวนะคะตรงนี้นะหลับ10หน่วยนะคะ ของ10เซียน แล้วก็งวดประจำวันเสาร์วันเสาร์อาจจะมีเบิ้ลนะ10หน่วยมี7กับ1ชนกันที่7กับ1ต้องมา1ตัวนะคะ ทุกวัน วันเสาร์อาจจะมีเบิ้ลเด้อ7711เด้อ มันติดอย่างเงี้ยมันนั่นไม่ได้อ่ะ มันเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้หรอ เดี๋ยวเทียบของเก่าให้ดูก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อ ของเก่าเลขแสนเฮงนะคะ นี่มี96ด้วย แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมแอดไม่ได้จับประกบให้2ตัวมาตัวมาจริงๆด้วยนะคะ แถวที่1นี่10หน่วยนะ9กับ8มา9แล้วก็ฝั่งนี้ก็10หน่วย2ตัวมี6กับ5เห็นไหม ก็มา6จับประกบกันได้4คู่เห็นไหม9 6 9 5 8 6 8 5งวดที่แล้วนะคะงวดนี้นะถ้าเบิ้ลนะ เลขวันเสาร์มันจะชอบเบิ้ลอ่ะมันจะมาไหม7711เนี่ย น่าสนใจแล้วก็2ไอ้นั่นก็7117 4คู่ค่ะ นี่ท้ายเล่มของลาภลอยงวดนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้แคปเนาะคนก็ชอบแคปครึ่งเล่มก่อนเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นี่ ลาภลอย จบการรีวิวหนังสือลาภลอยงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ